เราจะถึง ภูผาวิวดีนะครับเลี้ยวขวาเห็นป้ายไหมครับ อีก200 เมตรจะถึงภูผาวิวดีรีสอร์ท เลี้ยวขวาตรงแยกโรงเรียนบ้านนาน้ำซำนะครับ หนึ่งนะครับ ภูผาวิวดีรีสอร์ท โอ้จะถึงแล้วครับ จอด สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสมนาพาม่วนเที่ยวด้วยทำงานด้วยวันนี้เราอยู่ที่ภูผาวิวดีรีสอร์ทนะครับที่อำเภอภูม่านจังหวัดขอนแก่นมีกิจกรรมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 6นะครับ วันที่ 7 8นะครับที่ 7วันที่ 8 2 วันนะครับเราดูบรรยากาศโดยภาพรวมวันแล้วค่อยไปดูห้องพักนะครับว่า ห้องพักเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญครับ หมอกขึ้นครับ
ครับผมครับใช่ครับใช่
รู้สึกว่าฝนตกปุ๊บหมอกขึ้นเลย
บางวันก็ มองไม่เห็นภูเขาเลย ปกคลุมเต็มเลย ก็พอสายๆก็จะค่อยๆจางไปเรื่อยๆ
เล่นบ้างกินบ้างอยู่บ้างก็มีบ้างนะคนมนุษย์คนเราก็มีอารมณ์ มีความรู้สึกที่รู้สึกว่ามัน ในขณะที่เราให้ทำงานเต็มที่แล้วแต่ยังไม่สำเร็จ วันนี้นะครับเขาให้ผมมาพูดก็ขอบรรยายความรู้สึกแล้วกันว่าผมมีความรู้สึกที่ดีของเราทุกคน ปลื้มปิ่ม น้ำตาตกในนะมีความสุขมากวันนี้แล้วก็ขอบคุณ ทีมงานอาจารย์ใหม่อะไรหรอกนะอยากจะย้ายมาทั้งนั้นเลยอยากจะย้ายมาขอนแก่นเยอะ ไม่เชื่อถามชลินดูสิ 99% 99.99 ขาดคนเดียวไม่มาเพราะว่าแกต้องไปวัดนะแกต้องไปทำบุญ แกต้องไปอยู่ที่วัดแกเป็นแม่ชี